สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุด ให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับคลิปนี้มาพูดมาคุยกันก่อนนอน ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ ให้กับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่ครับ เงินเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์นะครับ หลายคนก็คอมเมนต์มาถามเหมือนกันว่าเงินเข้าช่องทางไหนกดเงินสดได้ยังไง นะครับคำตอบก็คือเงินเข้าบัญชีธนาคาร ที่เราผูกพร้อมเพย์กับผูกกับเลขบัตรประชาชนนะครับ ถ้าเราใช้บัญชีธนาคารใด ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเงินสองร้อยผู้พิการก็จะเข้าบัญชีนั้น บัตรประชาชนกดเงินสดไม่ได้นะครับ บัตรประชาชนเนี่ยจะใช้สิทธิ์ได้เฉพาะวันที่หนึ่ง เงินเข้าค่าสินค้าค่าก๊าซถุงต้มค่าโดยสารเดินทางอะไรทำนองนี้บัตรประชาชนใช้เอาไปจ่าย ส่วนกรณีเงินสดสวัสดิการแห่งรัฐนี่ เขาใช้วิธีโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชน ยกตัวอย่างวันนี้ ยี่สิบ เมษายนผู้พิการที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ผูกบัญชีธนาคารนะครับผูกเลขที่บัญชีธนาคารกับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักเข้าด้วยกัน เงินก็จะเข้าบัญชีนั้น เราใช้วิธีเอาบัญชีนั้นไปถอนที่ธนาคาร หรือใครทำบัตร เอ ที เอ็ม ควบคู่กับบัญชีนั้นก็บัตร เอ ที เอ็ม ไปกดเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้ นะครับ นี่ก็คือช่องทางเงินเข้านะครับและต่อไปผู้พิการก็จะได้เงิน สองร้อย นี้ทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนะครับ ส่วนผู้พิการรายใดที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ ก็ต้องไปผูกนะครับเขาจะมีการจ่ายย้อนหลัง ให้ เขายังเก็บเงินสองร้อยนี้ไว้ให้อยู่กระทรวงการคลังนะครับแล้วก็ใครที่ไม่สามารถเดินทางไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้เลยหรือไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีธนาคารได้ตอนนี้กระทรวงการคลังกำลังหาแนวทางอยู่รอฟังข่าวจากกระทรวงการคลังต่อไปเพราะว่าตราบใดที่ท่านยังไม่ได้เปิดบัญชีหรือยังไม่ได้ผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์เงินสองร้อยนี้ก็ยังก็จะยังไม่เข้าให้ เพราะนั้นก็ต้อง ต้องรอมาตรการจากกระทรวงการคลังเขากำลังหาแนวทางกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่นะครับ กรณีผู้ไม่สามารถเดินทางไป ไปเปิดบัญชีได้ทำนองนี้ จะมีข่าวออกมาไวๆนี้นะครับ รอก่อนนะครับกลุ่มนั้น ทีนี้กลุ่มอีกกลุ่มนะครับ ที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐเอาไว้แล้วและได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วแต่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตน ด้วยบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดที่ธนาคารธกส ธนาคารออมสินถึงหรือธนาคารกรุงไทยให้รีบๆไปยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดให้ผ่านนะครับ จะได้ใช้สิทธิ์หนึ่งพฤษภาคมหกหกครับ ก็คือใครสามารถยืนยันตัวตนผ่านภายในไม่เกินยี่สิบหกเมษายนนี้ จะได้ใช้สิทธิ์เป็นครั้งแรกหนึ่งพฤษภาคมหกหก และในวันดังกล่าวเขาก็จะทบยอดเงินค่าซื้อสินค้าของเดือนเมษาให้ด้วยสามร้อยก็จะกลายเป็นได้ซื้อสินค้าหกร้อยเพราะว่า ของวันที่หนึ่งพฤษภาสามร้อย ของวันที่หนึ่งเมษา ด้วยย้อนหลังให้อีกหนึ่งเดือนสามร้อยก็จะเป็นหกร้อยนะครับ ส่วนสิทธิ์อื่นๆก็ปกติ ของเดือนพฤษภาคมไป ก็รีบไปยืนยันตัวตนนะครับ มีหลายคนถามว่ายืนยันตัวตนหมดเขตไหมไม่มีการหมดเขตครับ คือยืนยันตัวตนตอนไหนก็ได้แต่ว่าถ้ายืนยันตัวตนช้าก็จะได้ใช้สิทธิ์ช้าและถ้ายืนยันตัวตนช้ามากๆจริงๆเขาจะไม่ย้อนเขาจะไม่จ่ายเงินย้อนหลังให้ตั้งแต่เมษาก็จะได้เฉพาะเดือนที่เริ่มใช้สิทธิ์เป็นต้นไปนะครับ เขาจะย้อนหลังให้ไม่เกินสามเดือนนะครับ หลังจากนั้น หลายเดือนไปโน่นอีกถ้าใครไปยืนยันตัวตนผ่านช่วงนั้นก็เริ่มใช้สิทธิ์ในเดือนถัดไปแต่ไม่อาจจะไม่ย้อนหลังให้นะครับอันนี้ต้องรีบนะครับต้องรีบต้องรีบ ก็ ธนาคารธกสกับธนาคารออมสินนี่ เขาให้ยืนยันยืนยันตัวตนภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับจากหนึ่งมีนาไปตอนไหนก็ได้แต่ถ้าไปช้ามันก็ได้ใช้สิทธิ์ช้านะครับ ส่วนธนาคารกรุงไทยนี่ยืนยันตัวตนวันไหนก็ได้ไม่ได้กำหนด วันจันทร์ถึงศุกร์ที่เป็นวันทำการของธนาคารแต่ไม่ได้กำหนดว่าจะหมดเขตเมื่อไหร่ธนาคารกรุงไทยไม่ได้บอกว่าหมดเขตเมื่อไหร่ก็ยืนยันตัวตนได้ตลอดส่วนธกสออมสินนี่ ภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับจากวันที่หนึ่งมีนาคมก็นับไป ถ้าหลังจากธนาคารธกสออมสินเขาหมดเขตการยืนยันตัวตนต่อไปก็จะยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยแห่งเดียว แต่อย่างไรก็ตามการไปยืนยันตัวตนช้าก็ทำให้ได้ใช้สิทธิ์ช้าก็รีบๆไปนะครับ ย้ำ ใครอยากจะใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในหนึ่งพฤษภาต้องยืนยันตัวตนให้ผ่านภายในไม่เกินยี่สิบหกเมษายนนะครับ หากหลังยี่สิบหกเมษายนเป็นต้นไปเช่นไปยืนยันตัวตนผ่านวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนจนไปถึงยี่สิบหก พฤษภาคมเป็นช่วงนั้น ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์หนึ่งมิถุนาก็จะช้าออกไปอีกทีละเดือนทีละเดือน นะครับซึ่งเขากำหนดไว้ว่ายืนยันตัวตนช่วงไหนได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกวันไหนก็มีกำหนดไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากใช้สิทธิ์หนึ่งพฤษภายืนยันตัวตนให้ผ่านภายในยี่สิบหกเมษายนนะครับแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ